34
อมรินทร์ทีวี
การแข่งขันรอบ Real Chance กำลังเข้มข้น ความดุเดือดทางหน้าจอได้เกิดขึ้นแล้ว
เราต้องคัดสิ่งที่ดีที่สุด แล้วมาทำให้ดีกว่าดีที่สุด เพื่อออกอากาศ
มาอัปเดตสถานการณ์กลุ่มติดอาวุธฮามาสและอิสราเอลกันสักนิดหนึ่ง
พวกเราทั้ง 4 คนครับจะพาคุณผู้ชมไปขุดไปเจาะไปล้วงลึก
อย่าหยุดดู เหมือนมันได้ปลดปล่อยทุกอย่าง
ก็คือมีเท่าไหร่ใส่สุด
นี่คือจุดสุดท้ายของความฝันของพวกเขาแล้วนะคะ กับโอกาสในการทำงานจริงของทั้งสองทีม
ทีมใดจะคว้าชัยชนะและคว้าฝันไปครอง ใน The Real Next Gen อมรินทร์ Next Gen Presented by Est Cola
ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
แผ่นดินทองคำบายสปกสัปดาห์นี้ พาไปบุกถิ่นไดโนเสาร์ของพี่น้องเกษตรกรชาวภูไทยในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดกาฬสินธุ์กับวิถีชีวิตในทุ่งนา ได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิตไม่ว่าจะเป็นข้าวอินทรีย์ข้าวเม่าข้าวจี่ พืชผัก ผลไม้ ผ้าทอภูไทย มาลัยไม้ไผ่ และอื่นๆ อีกมากมาย หากใครได้เข้ามาสัมผัสจะหลงรักหลงไหลอย่างแน่นอน แล้วพบกันวันศุกร์นี้เวลา 9:15 น.เป็นต้นไป
ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
รายการสุดยิ่งใหญ่ที่จะนำเรื่องที่เป็นที่สุดในประเทศไทย มาจัดอันดับให้คุณผู้ชมได้ดูในรายการ
สุดจัดประเทศไทย
ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาชีพสุดแปลก
5 อันดับเคสที่หนักที่สุด
เตรียมตัวรับแรงกระแทกกับ 5 อันดับถุงยางอนามัยกลิ่นแปลกโดนใจ
ร้านอาหารนะคะที่ต้องไปกินก่อนตาย
พบกันวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคมนี้ 6 โมงเย็นทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
เราอยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยา แต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กัน เขาพูดว่าเขาถือพรหมจรรย์ จนกระทั่งมันผ่านมาเป็น10 ปีครับไปรู้ว่าเขาไปมีอะไรกับเจ้านายคนนั้น
อ้าวไหนบอกว่าถือพรหมจรรย์ไงคะ
ถูกต้องครับคือผมยอมทุกอย่างผมอะเหมือนโดนหักหลัง ผมเหมือนโดนโกหก
ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรับรุณกับข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะฮะเหนือกลางอีสานใต้ข่าวใหญ่ครบรถที่นี่ครับอย่างวันนี้สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีล่วงหน้าเลยได้ไหม
เดี๋ยว
ใจมันไปมากแล้วอะ
วันนี้หนึ่ง
เองเหรอ
หนึ่งใช่ไหม
1 ธันวาคมพุทธศักราช 2566
เห็นไหมเนี่ย
ใจมันไปเดี๋ยวปลายเดือนธันวา
เห็นอะไรเหรอไม่เห็นอะไรเลยเห็นอะไร
อยากจะให้ถึงเวลาเร็วเหลือเกิน
ตัดผมมาใหม่
นี่ตัดแล้วเหรอ
เตรียมรับเป็นเศรษฐี
คือหัวพยายามจะหันแต่เอามือดันไว้อย่าไปหลงไหลเขา
โอ้
โอ้วันนี้เหรอฮะ
วันนี้แล้ววันนี้
วันนี้ออก
วันนี้วันที่1แล้วพี่บอลซื้อไว้เนี่ย5ใบชุดเดียวกัน30 ล้าน
แล้ว ไม่ได้ซื้ออะไรเลยเหรองวดเนี้ย
ทำไม
เห็นไหมคนจะไม่ถูกหวย
มันอกหักมั้งแต่งวดที่แล้วไง
คุณไม่ อย่าเสียใจอย่าท้อแท้อย่าหวั่นไหวเดินหน้าต่อไปเดี๋ยววันนี้มีให้แบบเต็มๆเลยนะฮะและมีทุกแขนงเลยจริงๆแต่ก่อนอื่นต้องขยับไปดูอุทาหรณ์บนท้องถนนฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งคือเทรลเลอร์เขากลับรถก็ต้องกลับรถ
หรอ ค่ะ โอ้แล้วรถเขายาวใหญ่อ่ะ
คือรถทุกคันต้องกลับรถแต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่รู้อีท่าไหนกลับรถไปกลับรถมารถที่มาทางตรงเป็นกระบะครับชนเต็มๆตายคาที่
สนับสนุนโดย บริษัทอ m มาโดกรุ๊ปจำกัด ยาสีฟันสมุนไพรเทพไทยเซนซิทีฟช่วยลดการเสียวฟัน ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจจากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด
6:31 น.เชิญที่หน้าจอทีวีฮะเชิญใครเชิญท่านผู้ชมพร้อมกับท่านนายกเศรษฐาทวีสินเพราะว่าเหตุการณ์นี้ยาเสพติดยาบ้าทุกหย่อมยายังคงเป็นแบบนั้นอยู่นะฮะรอบนี้สะท้านสะเทือนหัวใจหลานคลั่งยาฆ่าตาตาย
ครับ โอ้โห
ยายช็อกเลยฮะยายช็อกเพราะว่าทั้งตาทั้งยายเลี้ยงดูอุ้มชูไอเด็กคนนี้มาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยและสักพักเดียวมันเอาปืนยิงตาโป้งซุดลงไปค่อยๆเจ็บทรมานแล้วตายในที่สุดครับ
โอ้โห
แถวนั้นนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรสันนิษฐานว่าไม่น่าจะใช่มาโยนตรงนี้แต่น่าจะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องจากที่อื่นแล้วมันมาติดตลิ่งตรงนี้คลองไทรมากกว่าครับ
ของพี่ต้นเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ
ผู้ชายทารกเพศชายฮะ
ของน้องเป็นเด็กผู้หญิงค่ะเจออีกหนึ่งศพเหมือนกันแล้วก็
ทารกเหรอ
ครับ
ลอยอยู่ในคลองด้วยคุณผู้ชมคนมีลูกยากก็ทำทุกอย่างให้มีแต่คนที่พร้อมมีเขาก็ไม่พร้อมเลี้ยงแล้วครั้งนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นศพเด็กแรกเกิดเพราะว่าสายสะดือยังคือสายสะดือยังติดท้องน้องอยู่เลยอ่ะแล้วก็เอาไปโยนทิ้งน้ำค่ะ โถลูกภาพคล้ายๆกันเลยคุณผู้ชม
ใช่
ศพ
ผมในวันเดียวกันเลย
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาพาไปดูที่ศรีสะเกษกันหน่อยคุณพ่อวัยชราโมโหหัวร้อนลูกสาวชวนทะเลาะไม่เว้นแต่ละวันและครั้งหลังสุดเนี่ยเหมือนคุณพ่อฟิวขาดนะครับคว้าปืนยิงหัวลูกสาวดับคาบ้านเลยครับ
ช็อปสุดท้ายปลายปี ที่ Amarin Baby and Kid Fair ครั้งที่ 26 รวมสินค้าแม่ลูกแบรนด์ดังโปรดี ลดแลกแจกแถมกิจกรรมแน่นทั้งงาน พบกันวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 3 ธันวาคม 2566 นี้ ที่ไบเทคบางนานะคะ
ถ้าคุณเป็นคนมีไอเดียสุดเจ๋ง และมีหัวใจรักบ้านเกิด มาร่วมพิสูจน์ DNA ความพร้อมที่จะเป็นต้นแบบของเกษตรกรยุคใหม่ เพื่อชิงเงินรางวัลรวมกว่า 1 ล้านบาท กับธกสในโครงการ New Gen ฮักบ้านเกิดซีซั่น2 เปิดรับสมัครวันนี้ถึง 15 มกราคม 2567 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook New Gen ฮักบ้านเกิด หรือที่ธกสทุกสาขาใกล้บ้านท่าน
เราจะยึดโลก ปล่อยคาร์บอนทำลายออกซิเจนให้หมด
สดชื่น สดชื่น
ทำไมเป็นเงี้ย
ก็แถวเนี้ยมันโครงการปลูกป่าล้านไร่
ใครปลูก
กฟผ.ปลูกไงกฟผ.ชวนทุกคนมาปลูกป่าล้านไร่อย่างมีส่วนร่วม ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้เยอะขึ้น
คาร์บอนหายหมดเลย
ลุง ช่วยปลูกต้นไม้หน่อยได้ไหมครับ
ลุงเหรอ
กฟผ.สนับสนุนทุกก้าวสีเขียว
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
น้ำดื่มสะอาดต้องเป็นยังไง ต้องนี่ Nestle Pure Life ความสะอาดที่คุณรู้สึกได้ด้วย Intelligent Microfilter เทคโนโลยีจาก Nestle Swiss กรองละเอียดถึง 0.2 ไมครอน สะอาดทุกหยดสดชื่น Nestle Pure Life ดื่มเลย
ฝันอยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลาย เพราะผมเสียเปราะขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึง 10 เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
ไทยพลัสจริงใจแค่ไหน ไปดูกัน
เฮาบ่ฮู้เรื่องรถเปิ้นก็บ่หลอก
ไม่หมกเม็ดเรื่องยางเชื่อใจได้
อีหยังบ่พันเขาก็บ่บังคับให้เปลี่ยน
ยืนยันกันทั้งประเทศไทยพลัสจริงใจ ใครๆก็ confirm
รู้อย่าง Nescafe Blend and Brew เปลี่ยนโฉมใหม่แล้วนะโฉมใหม่อร่อยเหมือนเดิม จากเมล็ดกาแฟคั่วบด2สายพันธุ์ หอม กลมกล่อม อร่อยมาก ซองเดียวที่ผมไม่เคยเปลี่ยน แถมยังดีกับโลกด้วย Nescafe Blend and Brew โฉมใหม่ อร่อยเหมือนเดิม
ใหม่ Tractor Kubota L5018 SP Air Cabin ตู้แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น ช่วยลดฝุ่น พร้อมแพ็กเกจบำรุงรักษา 2 ปี ถึง 31 ธันวาคม 2566 ใหม่ Tractor Kubota Air Cabin
สูตรใหม่ดีขึ้นอีก S26 Go Pro UHT กล่องทอง สฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้นอีก
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมาก หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ถ้ารังแคกลับมาบ่อยๆ ไม่ต้องทน ใช้เคลียร์ generation ใหม่ คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะ ด้วยเทคโนโลยีช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดของเคลียร์และซุปเปอร์วิตามิน 10 เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ 100%เคลียร์ generation ใหม่
หากร่างกายขาดวิตามินซีแนทซีแบบเม็ด และแนทซีเอสเตอร์แบบชง จะแบบเม็ดหรือแบบชง ก็ใช้รักษาอาการขาดวิตามินซีได้แนทซีจาก
Mega We Care
กลับมาแล้วสนามอ่านเล่น งานหนังสือที่ช็อปสนุกสุดส่งท้ายปี พร้อมคอนเซปต์งานเชียร์ลีดเดอร์อ่านสนุกเชียร์สนั่นพบกับสำนักพิมพ์ชั้นนำกว่า 200 สำนักพิมพ์และโปรโมชั่นหนังสือใหม่เหล่านักอ่านวอร์มร่างกายให้พร้อม บุ๊กบุฟเฟ่หยิบหนังสือไม่อั้นเพียง 199 บาท ภายในเวลา 15 นาที เปิดรับบัตรคิวหน้างานล่วงหน้า 30 นาที โดยจะมีวันละ 18 รอบ ยังมีกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย งานเริ่มวันนี้ถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาที่ 3 ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น 5 3 ย่านมิตรทาวน์
เล้งชิ้นสุดท้ายใครจะเอา
ฉัน
ลองนี่
คนอร์ซุปก้อนรสหมูมีส่วนผสมน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ที่หนึ่งตัวมีเพียงชิ้นเดียวผสานเครื่องเทศหอมให้แกงจืดอร่อยกลมกล่อมคนอร์ซุปก้อนสูตรใหม่
โสมโอทีดี ดีดิเพราะเขามี zinc มี L-carnitine มีวิตามิน B2 B3 B6 และ B12
และมีโสมสกัด
โสมโอทีขวดใหญ่แค่10 บาท
ช็อปสุดท้ายปลายปีที่ Amarin Baby and Kids Fair ครั้งที่ 26 รวมสินค้าแม่ลูกแบรนด์ดังโปรดี ลดแลกแจกแถมกิจกรรมแน่นทั้งงาน พบกันวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 3 ธันวาคม 2566 นี้ที่ไบเทคบางนานะคะ
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ซันซิลครีมรูเซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง 97%ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
กาแฟสำเร็จรูปเขาช่อง จากเมล็ดกาแฟไทยคุณภาพ ผ่านกระบวนการ Aroma Recovery ตามแบบฉบับเขาช่อง เขาช่องรสแท้กาแฟไทย ความภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ขอแนะนำสูตรเอสเปรสโซ่ roast สายเข้มต้องลองนะคะ
BlueScope เราเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นกว่า 36 ปี เราเห็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ภายใต้หลังคา BlueScope ของเรา คุณภาพชีวิตที่คุณเลือกได้หลังคาเมทัลชีต BlueScope
คุณอาจเลี่ยงฝุ่นและมลภาวะไม่ได้ แต่คุณลองใช้ Downy Garden Bloom ได้ ด้วยเทคโนโลยี Anti Dust ช่วยปกป้องเสื้อผ้าจากฝุ่นมลภาวะ ให้คุณสดชื่นได้ทั้งวัน
ต้อง Downy Garden Bloom
สูตรใหม่ดีขึ้นอีก S26 Gold Pro UHT กล่องทอง สฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้นอีก
Oral B
สีฟันเหลืองช่วยด้วย
ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral-B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน ใหม่ Oral-B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน
ทำผมทุกวันผมเลยเสียวนๆไป
แต่ย่าว่าไม่ เพราะย่าใช้แพนทีน สูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ให้ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่หงอโชค
Fisherman's Friend เป็นตัวเพิ่มดีกรีความสนุก และยังเป็นความหอมเข้ม สดชื่น ในชีวิตคุณ Fisherman's Friend จากอังกฤษ
เวลาที่จินมีความสุข เขาจะคิดต่อยอดในสิ่งที่ทำ
เติมความสุขด้วยโฟร์โมสโกโก้มัลติเกรน โกโก้เข้มข้น แคลเซียมสูง วิตามิน B12 สูง
อร่อย ความสุขต่อยอดความสร้างสรรค์ไม่สิ้นสุด Foremost Cocoa Multigrain
ฝ้าแดด
แก้ด่วน ใช้หัวเชื้อกลูต้าไฮยา คู่กับเซรั่มลำไย ผิวดูเนียนหน้าดูใสใน 7 วันจากจุฬาเฮิร์บ
หน้าหมอง
ต้องไว ใช้หัวเชื้อกลูต้าไฮยา ตามด้วยดีดีครีมกันแดดแตงโม ผิวดู bright หน้าดูใสใน 7 วันจากจุฬาเฮิร์บ
สนับสนุนโดยแว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย ยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอันจากอ้วยอันโอสถมีจำหน่ายตามร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไป แป้งทอดกรอบทาสุโกะไม่ใส่ผงชูรสไม่มีกลูเตนแป้งที่ใช่เชฟเอียนใช้ทาสุโกะ กาแฟอาราบัตสปีดหอมเข้มคุ้มค่าท้าลอง ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
7:06 พาคุณผู้ชมดูเรื่องราวในครอบครัวกันหน่อยค่ะคนอยู่ด้วยกันทุกวันนะคุณผู้ชมมันก็มีบ้างเหมือนลิ้นกับฟันอยู่ใกล้กันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างครั้งนี้เกิดขึ้นในครอบครัวนะคะกับการทะเลาะกันกระทบกระทั่งกันมาตลอดคุณพ่อในวัย80กว่าแล้วนะคะคุณผู้ชมกับลูกสาว50กว่าเถียงกันมาตั้งแต่เล็กจนโตจนใช้คำว่าคุณพ่อเองก็ชรามากๆแล้วแต่ตัวคุณพ่อยังรู้สึกทนไม่ได้ล่าสุดทะเลาะกันกับลูกโมโหค่ะเอาปืนยิงลูกตายค่ะ โห